สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นปู่ชูชกนะครับ มหาลาภนะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับผม ของหลวงพ่อแดงนะครับ วัดป้อมรามัญครับหลวงพ่อแดงพระอาจารย์แดงเนี่ยท่านก็โด่งดังนะครับในเรื่องของชูชก นะครับสร้างแล้วมีตัวมีตนนะครับผม ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับชูชกเนี่ยปรากฏนะครับในคำสอนนะครับพระเจ้า อยู่ในคำสอนพระเจ้า10 ชาตินะครับเราจะเห็นตั้งแต่เด็กๆนะเราดูจะมีละครแสดงถึงชูชกตลอดนะครับ ในสมัยนั้นพระองค์นะครับเกิดเป็นพระเวสสันดร นะครับมีพระชายาพระมเหสีเป็นนางมัทรีนะครับ ท่านก็บริจาคหมดเป็นชาติสุดท้ายนะครับทานบารมีนะครับคิดดูนะขนาดพุทธองค์นะครับสะสมบุญบารมีมโหฬารมหาศาลนะครับท่านก็ยังทำทานนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าฉุกคิดนะครับสำหรับคนในปัจจุบันบอกโอ้ไม่ต้องละไม่ทำทานละถือศีลภาวนาก็พอ นะครับลองคิดดูนะครับแม้แต่พุทธองค์นะครับพระพุทธองค์เนี่ย พระชาติสุดท้ายของพระองค์ยังบริจาคหมดเลยนะครับผมมีอะไรบริจาคหมด นะครับมีลูกมีเมียบริจาคหมดนะครับ ตามถ้าดูในหนังนะครับในหนังจะมีนะฮะเมื่อก่อนหนังจากวงจะเห็นเลยนะ นางมิตดานะครับที่เป็นภรรยาของ ชูชกนะครับ ชูชกได้ไม่ได้เมียเด็กนะฮะเมียเด็กแล้วก็ นะครับชูชกเนี่ยรวยขอทานจนรวยนะครับขอทานจนรวยปัจจุบันก็มีนะฮะ ขอทานบางคนขอจนรวยนะครับแต่บางคนก็ใช้เงินในเกิดประโยชน์ก็คือถวายวัดนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้มีนักขออยู่วันนี้พกอยู่คนหนึ่งนะครับ อยู่แถววัดไร่ขิงสุดท้ายก็บริจาคเงินให้วัดไร่ขิงทำดีนะฮะขอมาได้ก็มาทำสร้างบุญกุศลกับตัวเอง นะครับแต่ชูชกไม่อย่างนั้นนะครับชูชกก็ ขอไปเรื่อยแล้วนางพิจดาก็คือทำงานเหนื่อยก็อยากได้เด็กรับใช้ก็ให้ ชูชกเนี่ยไปขอนะครับ พระเวสสันดรเพราะว่า ข่าวก็รู้กันทั้งเมืองนะฮะว่าพระเวสสันดรเนี่ยท่านใครขออะไรแจกหมด นะตอนที่โดนนะครับ พระราชบิดาไล่ออกจากวังก็เนื่องจากไป นะครับแจก นะครับช้างแก้วม้าแก้วอะไรนะฮะ ปัจจุบันก็น่าจะเป็นช้างเผือกอะไรนะซึ่งไม่มีกษัตริย์ทำนะฮะ ผิดวิสัยกษัตริย์ นะครับแต่ท่าน เป็น พระพุทธเจ้านะท่านก็บริจาคหมดเลย นะครับก็เป็นเรื่องที่ พระบิดาเนี่ยไม่พอพระทัยก็เลย ขับออกจากวังท่านก็ไปบวชพราหมณ์อยู่ในป่านะครับ แล้วก็พา นะครับ พานะครับนางมัทรีพาคันหาชาลีไปด้วยนะครับ อันนี้พอไปอยู่ป่าปุ๊บก็ชูชกก็ไปขอ เทวดาก็ดลใจนะครับให้วันนั้นนางมัทรีเนี่ยออกไปในป่าหาจากกลับไม่เจอนะผลไม้เท่าไหร่ก็หาไม่มี เพื่อเปิดโอกาสให้ พระพุทธองค์ได้สะสม นะครับทานกิริยาวัตถุที่เป็น บุญสูงสุดนะครับเพราะจะได้เกิดเป็นพระเจ้าใน อนาคตที่จะเป็นพุทธองค์ก็คือ พุทธเจ้าของเรานะฮะ พระสมณะโคดมนั่นเองนะครับนั่นคือเป็นเรื่อง ที่ปรากฏอยู่ในนะครับ พระไตรปิฎกพระเจ้าสิบชาตินะครับ ฉะนั้นการเห็นชูชกเนี่ย มันก็เหมือนเตือนถึง นะครับ เป็นพุทธานุสติด้วยก็คือการบริจาคของพระองค์นะครับ การบริจาคทานแม้กระทั่งพระองค์นะครับ สะสมบุญบารมีมาตั้งเยอะท่านก็ยังบริจาคเรื่อยๆนะครับ นะ ว่ากันต่อนะครับปัจจุบันในสมัยพุทธองค์เนี่ย ชูชกก็กลับชาติมาเกิดมาเป็นพระเทวทัตนะสุดท้ายก็คือ ทำกรรมแรงมากกับพุทธเจ้านะครับ ก็เลยต้องตกนรกไปนะครับ แล้วก็แผ่นดินสูบนะฮะแต่พุทธองค์ก็ทรงทำนายนะครับว่า พระเทวทัตเนี่ยจะได้เป็นพระเจ้าในอนาคตเหมือนกันนะครับหลังจากที่พ้นเวรพ้นกรรมในนรกและนี่คือเรื่องของ คนนะเวียนว่ายตายเกิดนะ จากสูงลงต่ำจากต่ำลงสูงอะไรต่างๆก็ว่ากันไปสุดท้ายก็คือ นะครับไม่ ถ้าพ้นนิพพานก็ไม่ต้องกลับลงมาเวียนว่ายตายเกิดใหม่นะข้างล่างก็อุดดิน มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็รูปชูชก นะครับ ว่ากันว่าชูชกเนี่ย นะครับ จะเป็นของขลังเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งที่สามารถบูชาไว้แล้วก็ขออะไรได้เนื่องจากชูชกขออะไรได้หมดใช่ไหม ฉะนั้นการขอหวยขอเลขขอเบอร์นะครับหรือการไปเจรจาทำมาค้าขาย นะครับแต่ปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ดีนะเราต้องพึ่ง นะครับ เครื่องรางวัตถุมงคลประเภทนี้นะครับทำให้ ดึงสินทรัพย์เข้ามานะครับเพราะเรายังเป็นคนธรรมดานะต้องใช้เงินใช้ทองนะครับในการดำเนินชีวิต นะครับยกเว้นบวชแล้วบวชแล้วตัดทางโลกจริงก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรนะครับผม นะสุดท้ายนะครับชูชก ก็ขอสำเร็จ ได้กุมารีทั้งสององค์ไปก็คือ คันหาชาลีนะครับแล้วก็เทวดาก็ดลใจให้เดินหลงเข้าไปในเมืองนะครับ พระราชบิดาของพระเวสสันดรท่านก็ โปรดตรงพระราชทานเงินทองเพื่อไถ่ตัวแล้วก็เลี้ยงอาหารสุดท้ายก็ ไม่เคยกินอาหารอร่อยกินจนท้องแตกตายนะครับนั่นก็เป็นเรื่องนั้น พอแตกตายก็มาเกิดเป็นพระเทวทัตนะครับในอีก สมัยอีกชีวิตหนึ่งอีกชาติหนึ่งนะครับ นะฉะนั้นหลายคนนะครับนิยมบูชา นะครับพ่อปู่ชูชกนะปู่ชูชกนะครับเนี่ยจะถามขอไปทั่วนะฮะ ขอไปเรื่อยนะ ขอหวยขอเบอร์ขอเลขนะครับเล่นพนงพนันอะไรต่างๆเนี่ยคนจะเชื่อตรงนี้ นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องรางที่มีพลังงานตรงนี้อยู่นะครับรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคล ดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ